สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกทุกท่านสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณของเรานะคะท่านผู้ชมขอแนะนำแนวทางการคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบล่างของเรานะคะท่านผู้ชมที่เดินต่อนะคะ สำหรับเลขเด่นการคำนวณหลักสิบล่างในสูตรคำนวณนี้ผ่านมาแล้วสองงวดนะคะท่านผู้ชมขอแนะนำต่อนะคะแนวทางในงวดหน้าคืองวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะท่านผู้ชม เรามาลุ้นกันต่อนะคะว่าสูตรคำนวณของเรานี้จะผ่านอีกหรือไม่ในงวดหน้านะคะ จ้ะ เลขเด่นการคำนวณหลักสิบล่างนะคะท่านผู้ชมรวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรหลักสิบล่างของเรานี้นะคะท่านผู้ชมก็เริ่มตั้งแต่งวดวันที่สิบหกมกราคมสิบหกธันวาคมมานะคะท่านผู้ชม สูตรคำนวณนี้ก็ลงให้ท่านผู้ชมในงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ก็ แนวทางการคำนวณนี้สำหรับเลขเด่นหลักสิบล่างของเราก็มีแค่สองตัวเลขเด่นเท่านั้นนะคะแต่ผ่านมาแล้วสองงวดนะคะท่านผู้ชมถ้าผ่านในงวดหน้าอีกก็เป็นงวดที่สามแล้วนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ สูตรคำนวณของเรานี้นะคะท่านผู้ชมเอาตำแหน่งของหลักร้อยบนสองครั้งนะคะบวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมบวกสามคงที่นะคะ แนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดที่แล้วทางเราคำนวณได้นะคะเลขสามและเลขหกนะคะท่านผู้ชมผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมนี้นะคะออกสามหกนะคะ ที่จริงนะคะท่านผู้ชมเลขเด่นการคำนวณของเราทั้งสองตัวเลขเด่นนี้นะคะท่านผู้ชมเข้าตรงๆเลยนะคะสำหรับรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมแต่สูตรคำนวณของเรา สูตรสำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะท่านผู้ชมก็ เอาเฉพาะหลักสิบล่างเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณหลักสิบล่างของเรานี้นะคะเข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะเลขสามในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรนะคะท่านผู้ชม รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดนี้ออกสามหกนะคะ คืองวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางการคำนวณนี้ก็ขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อนะคะแนวทางในงวดหน้าคืองวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะท่านผู้ชม เรามาดูกันนะคะว่าเลขเด่นการคำนวณของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ แต่เรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชม หลักร้อยบนสองครั้งนะคะศูนย์สองครั้งก็ยังศูนย์นะคะท่านผู้ชมศูนย์บวกเก้านะคะได้เก้าได้เลขเด่นเก้านะคะท่านผู้ชมเก้าบวกสามคงที่นะคะได้สิบสองได้เลขเด่นสองนะคะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม แนวทางในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศหกห้านะคะ สำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขเก้าและเลขสองนะคะท่านผู้ชมจากสำหรับเลขเด่นการคำนวณหลักสิบล่างในงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขเก้าและเลขสองนะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขเด่นการคำนวณของเรานี้จะผ่านอีกหรือไม่นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ